สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ นี่มาดูสภาพหมายครับผม ลงเบ็ดไว้ครับ ลงเบ็ดไว้ นั่นครับ เบ็ดขวดที่ลอยขาวๆ ครับ ยาวไปสุดนู่นเลยครับ ยาวไปสุดนู่นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ใช้เหยื่อปลากระดี่ครับ มาลุ้นกัน ว่าจะมีความหมานไหม รอติดตามครับ เหยื่อครับ เหยื่อปลากระดี่ครับ ปลากระดี่ตัด ปลากระดี่ใบไม้ ที่ผมเอามาใส่เบ็ด เป็นเหยื่อปลากระดี่หม้อครับผม พรุ่งนี้เจอกันครับผม พรุ่งนี้เจอกันนะครับ สภาพหมายครับผม แห้งแล้ว ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ ผม เจอกันตอนเช้าครับผม ก็มาเก็บกู้เบ็ดครับผม ที่ได้วางไว้เมื่อวานเนาะ ด้วยเหยื่อปลากระดี่ตัดครับ มาลุ้นกันเลยครับ ผลงานครับผม นี่ครับ อยู่ครับ อันนี้อยู่ครับ ดิ้นยึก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  อยู่ครับอันนี้ นั่นครับ เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้ว ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ไซส์สวยครับ ไซส์สวย หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มมาแล้ว หนึ่งแต้มครับ สองครับ น้ำแห้งครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อเลย มีอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ อ๋อ อยู่ครับ โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหล ไหลไซส์ใหญ่ครับผม นี่ครับ ตายเลยครับ ปลาไหลตายเลยครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สองเป็นปลาไหล แต้มที่สองเป็นปลาไหลครับ สวยครับ ไซส์สวยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ เป็นปลาไหลครับผม สุดยอดครับ พี่น้องดูนี่ <laughs> ตูดโด่งเลยครับ อันนี้ก็ โอ้ อันนี้อยู่ครับผม อยู่ครับ อยู่ครับผม อันนี้อยู่ครับ เป็นอะไรเนาะ โอ้ ปลาไหลครับผม ปลาไหลมาอีกแล้ว ปลาไหล ปลาไหลมาอีกแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ปลาไหลมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวหน่อยครับ โอ้ ไซส์สวยครับ ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาไหลใหญ่ โอ้ ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ ว้าว อย่างใหญ่ครับ อันนี้ใหญ่ครับ อย่างใหญ่ครับผม ยอดครับ เหยื่อปลากระดี่ครับ อยู่ไหม อยู่ไหม อันนี้ไม่อยู่ครับ ใส่เหยื่อแป๊บครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ห่างมาหลายคันครับผม มาอีกแล้วครับ มันเป็นปลาช่อนครับผม ไซส์สวยครับ ไซส์พอใช้ได้ครับ อ้าว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว เบ็ดขวดครับ เบ็ดขวด เก็บแป๊บหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ช่อนไซส์สวยครับ แต่กินลึกก็โอกาสหลุดมีน้อยครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย อ้าว เดี๋ยวปลดแป๊บนึงครับ ไม่ได้เอาคีมมาครับผม ถ้าเอาคีมมาก็ต้องใช้วิธีร้อยเหงือกเลยครับ แกะออกทางเหงือก แกะออกทางเหงือกปลาไม่ค่อยบอบช้ำเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ฟันปลาช่อนก็คมนะครับผม ฟันปลาช่อนก็คม คมแต่สู้เท่าฟันปลาชะโดไม่ได้ครับ กินลึก พอออกแล้วเราก็ร้อยย้อนกลับครับ เรียบร้อยครับ เก็บแล้ว แต้มที่ 3 ครับ ปลาช่อน ใส่เหยื่อต่อเลยครับ วางทิ้งต่อเลยครับ ใช้เหยื่อปลากระดี่ครับผม ที่ผมอัดฟรีซไว้ครับ แช่แข็งไว้ น้ำมันแห้งหมดแล้วครับ วางไว้ที่เดิมเลยครับผม เรียบร้อยครับ ต่อกันเลย ดูต่อกันเลยครับ อันนี้ลากไปแทบไกลเลยครับผม อยู่ให้หรือเปล่า อยู่ให้หรือเปล่า โอ้ หลุดครับ หลุด อันนี้หลุดครับ หลุดก็ใส่เหยื่อใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว ลากไปลึกเลยครับ ช่อนครับ ช่อน ช่อนครับ ไซส์สวยครับผม ไซส์สวยครับ เก็บก่อนครับ มาอีกแล้วครับ ติดๆ กันเลยครับผม โอ้ย ดึง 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 ลุ้นกัน โอ้โห มาอีกแล้วครับ ไหลไซส์ใหญ่ครับผม ขออนุญาตนะครับ ให้ถ่ายดูให้แบบสวยๆ ครับ โอ้โห ไหลไซส์ใหญ่ครับผม สุดยอดครับ สุดยอดครับ ปลาไหล ตัวเคืองเลยครับผม เก็บก่อนครับ พี่น้องดูรอยนี้พี่น้อง รอยเหลือมครับ รอยเหลือมขึ้นไป ตัวยังใหญ่ครับนี่ ขึ้นนี่ครับ รอยครับ ขึ้นนี่ครับ ไปนี่ครับ น่าจะซุกอยู่ในป่านี่ครับ ไอ้เหลือม ไอ้เหลือม ชุมครับ แถวนี้ชุม ไปต่อกันเลยครับ ไม่ต้องสนใจเลยครับ ลุ้นตรงนี้ต่อครับ จะมีผลงานหรือไม่ มีรอยหนูกัดครับผม มีผลงานไหม โอ้ รอยหนูกัดเต็มครับ อยู่ครับ ใส่เหยื่อแป๊บ น้องดูไอ้นี้ครับ จะอยู่หรือเปล่า ซุกเข้าป่าเลยครับ ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ ใส่เหยื่อแป๊บครับ น้องลุ้นในนี้ครับ ลุ้นในนี้ จะอยู่หรือเปล่า โอ้โห ดึงไปเข้าลึกเลยครับ โอ้ ไม่อยู่ครับ พันกับต้นผักบุ้ง หลุดไปแล้วครับ เสียดายครับ ถ้าเป็นปลาไหลอะอยู่ครับ ปลาไหลจะกินลึก นี่ครับเป็นปลาช่อน ช่อนถ้ากินหมิ่นก็หลุดครับ ของหญ้า ของผักบุ้งอย่างนี้ก็หลุดครับ ใส่เหยื่อต่อกันเลยครับ พี่น้อง พี่น้องมาลุ้นในนี้ครับ จะอยู่หรือไม่ครับ ตูดโด่งเลย นี่ครับ น่าจะไม่อยู่ครับ อยู่หรือไม่ โอ้ อยู่ครับ ปลาไหลอีกแล้วครับ พี่น้อง ปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลมาอีกแล้วครับ เห็นหัวแล้วครับ ปลาไหลมาอีกแล้ว ปลาไหลเพิ่มแต้มมาอีกแล้วครับ ปลาไหลครับ ปลาไหล ดูครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ โอ้โห ดูครับพี่น้อง ดู ดูครับ อื้อหือ ดูครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ เท่ากันเลยครับ สามสี่ตัวเท่ากันเลยครับ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับผม พี่น้อง อันนี้ปลาไหลครับ โอ้ย ยุงกัดครับ ปลาไหลอีกแล้วครับ แต้มที่ 4 แล้วครับ ปลาไหล แต้มที่ 4 แล้วครับ เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่งครับผม น้องดูอันนี้ครับ อันนี้ทุ่นหายครับ ทุ่นหายไปแล้ว อยู่ทางไหนเนาะ เดี๋ยวหาแป๊บ โอ้ เดี๋ยวครับ โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นแต่ตูดครับ เห็นแต่ตูด เห็นแต่ตูดครับ อยู่หรือเปล่าครับ โอ้โห ปลาช่อนครับ โอ้โห ปลาช่อนครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สวย หลุดพอดีครับ หลุดพอดีครับผม หลุดพอดีเลยนะครับ ไซส์สวยครับ ไซส์โลครับ 7-8 ขีดครับผม ไซส์สวยครับ เก็บแป๊บหนึ่งครับผม คุกคะครับ มาอีกสองแต้มครับพี่น้อง นู่นครับ ลากไปอยู่ฝั่งนู้นครับ ลากไปอยู่ฝั่งนู้น เลยต้องลงไปเอาครับผม ตายไปตัวหนึ่งครับ เป็นตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับผม เพราะว่าปลาไหลก็ยังเป็นอยู่ครับ อันตรายครับผม <laughs> เดี๋ยวมันหลุดไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ติดตามครับผม ยอดครับผม ปลาไหลสี่ตัวครับ ปลาช่อนก็ได้ประมาณ ได้หกตัวครับผม หกตัว หกเจ็ดตัวนี่ครับ ผมไม่ได้เทครับ เพราะว่าใส่ปลาไหลลำบากครับผม เพราะว่าปลาไหลเป็นสามตัวครับ สุดยอดครับ ปลาไหลมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ครับผม วันนี้ถือว่าหมานมากครับ ปลาไหลสี่ตัวครับผม ปลาไหลสี่ตัว ปลาช่อนอีก แปดตัวครับ ปลาช่อน ปลาช่อนแปดตัวครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม ไว้รอลุ้นอีกพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ถูกใจก็กดไลค์ครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ได้ครับผม สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปก็ขอบคุณมากครับผม ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับผม ไม่ต้องบวกหนึ่งบวกสองอะไรครับ เดี๋ยวตามกลับไปครับผม สำหรับเพื่อนใหม่เนาะ ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ว่า Luy da ครับ Luy da มีคนเดียวในประเทศครับ ฝากไว้ครับผลงานวันนี้ ปลาไหลสี่ตัวไซส์ใหญ่ๆ กับปลาช่อนอีกแปดตัวครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ